วันนี้พามาเที่ยวเกาะกูดนะคะ อันนี้เรานะ บริษัทเรือใหม่เขาเพิ่งเปิดมาประมาณสัก ตุลาปีที่แล้วอ่ะ เขาชื่อบริษัทเสือดำโกนะจ๊ะ อืม มันถ่ายข้างๆมันมียางอ่ะ เรือดีแหละ ลองเข้าไปดูกันนะ
ก็มันก็รู้สึกว่ามีมีแล้วต้นใหญ่ด้วย มันมันเมื่อก่อนอ่ะมันเคยมีแล้วบอกว่าพยายามให้ไปตัดออกแล้วก็บอกว่าไปตัด
ลงเฟอร์รี่มาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาหารถไป รีสอร์ท เราพัก To the Sea นะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะพาไปดูนะจ๊ะ นี่ถึงรีสอร์ทแล้วนะคะ To the Sea Resort Kood Island อันนี้เราจองห้องแบบเป็น King Deluxe Sea View อะตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ สี่พันห้า ห้าพันมั้ง จะอยู่ มุมแบบ Sea View ตรงนู้น รีสอร์ทใหญ่นะอันนี้ เดี๋ยวพาไปดูห้องนะคะ แล้วก็จุดพวก ไอเนี้ย reception check in อ่านี่นะคะ ถึงห้องพักแล้ว คือทุกห้องมันจะใหญ่ๆอย่างนี้หมดเลยนะ ในของเราใกล้ทะเลตรงนั้น แล้วก็สระว่ายน้ำ ลองไปดูห้องกันเป็นยังไง นี่ไง นั่ง นั่งตรงเนี้ย ก็มองเห็นทะเลเลย โกโปรมันดูเหมือนไกล จริงๆมันไม่ได้ไกล เข้าไปดูกัน เนี่ย รีสอร์ทก็จะประมาณเนี้ย อืม ห้องน้ำก็เก๋อยู่นะ เออ เกาะกูดทะเลสวยแบบใสมากเลยนะ To the sea นะจ๊ะ เปิดประตูมาก็จะมีสีอย่างนี้ เออ นี่แล้วก็เดินไปเล่นไปกระโดดน้ำได้นี่มีคายัก มีแบบเซิร์ฟ มีอะไรหมดเลยนะ นี่ไง เดี๋ยวเราก็เอาเรือพวกเนี้ยไปคายักไปอะไร อ๋อ ก็ทางที่
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นหินนี่นะเป็นเป็นหินเหยียบได้ปกติสีดำๆเลยพี่เป็นหินเป็นหิน
อ๋อมันก็มีนี่ อ๋อเออตรงนั้นไงที่อยากไปถ่ายรูปอะแต่ว่า
ใช่
มันต้องรอน้ำลง
อ่าเดี๋ยวก็ประมาณตอนเย็นเดี๋ยวก็ลง
ตอนนี้นะคะ ตอนเช้านะ เป็นเวลาเก้าโมง เออ เราจะ อ่าไปคายักกันแล้ว เดี๋ยวจะไปตรงนู้นพายไปตรงนู้นน่ะ ตามมาดูกันเลยจ้า เออชิลมากค่ะหนุนมีคนเล่น feel เหมือนคล้ายๆ wakeboard ไม่ใช่ wakeboard มันเรียกว่าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ นะคะ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปที่เกาะอันนี้นะคะ จะไปดูว่ามีอะไรเปล่า นี่คนเล่นอันนี้ ดูท่าทางจะมันเนาะ มันดูเหมือนมันจะเล่นง่ายนะ เล่นยากไหมคะอันนี้ เออท่าทางจะมันน่ะ Maybe I think
You wanna do that?
yeah I think it sound fun. แฟนพายเก่งนะคายักอืม มาเกาะกูดดีนะน้ำดูดิ ดูน้ำดิ โคตร ใสเลย
You wanna get them doing it going around us?
Yeah
You gonna do a video of them going around us?
yeah yeah น้ำใสมากอ่ะ ใสแบบ ใสเห็นทรายอะไรเลยเนี่ย มันลึกนะ ไม่ใช่ไม่ลึกแต่ด้วยความที่น้ำใสเกาะกูดอ่ะสวยนะ มาเที่ยวกันเถอะ อันนั้นเป็นเรือแบบเช่าส่วนตัวจะมีแบบสองชั้นน่ะ แบบว่าถ้ามากันแบบเจ็ดแปดคนอย่างเงี้ย แล้ว feel แบบชิคๆแบบอยากได้รูปเก๋ๆก็เช่าได้เจ็ดพันเจ็ดมั้งที่เราเห็นนะ แต่เรามากับแฟนแค่สองคน โอเค เดี๋ยวยังไงขอตัวไปทำกิจกรรมก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ